ทำไมพี่หนุ่มไม่มาสักที คิวเลยแค่สองใบเอง เก้าสิบเก้า คิวรวมกันเลยนะคะ
ไม่ได้ เพราะว่า
ห้าบวกยี่สิบห้าบวก สี่สิบหกบวก
เพราะว่าเดี๋ยวคิวต่อไปจะรอนาน
แปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทค่ะ
พี่เลยต้องให้ทำเราทำก่อน
สี่บาทนะคะ
พี่กลัวเขารอนาน เพราะว่าคิวเนี้ยโอ้โห
ค่ะ
ได้เลยค่ะเริบเริบ
ต่อไปคิวนั่งเล่นก่อนนะคะ
มะพร้าวยี่สิบห้า
ร้อยค่ะ ค่ะ คิวที่ห้าสิบแปดค่ะ
เลิศเลิศ
ห้าสิบแปดค่ะผม
มะพร้าวมุกอีกแก้วหนึ่ง
ห้าสิบแปดมีคิวไหมคะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแปด เราได้ผิดหรือว่าถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ห้าสิบแปดโอเค น้ำอะไรดีคะ เอา ด้านหน้า ใส่แก้วไหม อ่าตัวเอง โอเคเอาทั้งหมดกี่แก้วเหรอ แบบแป๊บนึง